ทักษิณร่วมฉลองงานวิวาห์อุ๊งอิ๊ง ลั่นชัดชนะเลือกตั้งแน่นอน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สำนักงานข่าวคมชัดลึกได้นำเสนอ วินาทีทักษิณ ชินวัตร อดีตนายก ไปร่วมงานฉลองวิวาห์ลูกสาวคนเล็ก แพทองธาร ชินวัตร อุ๊งอิ๊ง พร้อมกันนั้นยังได้สัมภาษณ์ทักษิณเกี่ยวกับเลือกตั้งประเทศไทยที่กำลังจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายก ได้เดินทางไปร่วมงานสมรส แพทองธาร ชินวัตร บุตรสาวที่โรงแรมโรสวูดฮ่องกง ณ เกาะฮ่องกง และคอยต้อนรับแขกในงาน นอกจากทักษิณยังมียิ่งลักษณ์อดีตนายกร่วมด้วย พิธีฉลองมงคลสมรสครั้งนี้ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เนื่องจากมีขึ้น สอง วันก่อนการเลือกตั้งที่จะมีในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หลังจากที่ไม่ได้มีการเลือกตั้งมานาน เป็นเวลา แปด ปี สำหรับโรงแรมโรสวูดฮ่องกงนั้น เป็นโรงแรมระดับสุดหรูในย่านจิมซาจุย ส่วนการรักษาความปลอดภัยภายในโรงแรมมีความเข้มงวดเป็นพิเศษในช่วงก่อนเปิดงานเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ภายในงานจัดเลี้ยงถูกประดับประดาด้วยดอกไม้อย่างสวยงาม ขณะที่พนักงานของโรงแรมมีการประจำตามจุดต่างๆทั้งโรงแรม เพื่อคอยกันไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้เป็นแขกของงานได้เข้ามาในงาน ทั้งนี้มีนักการเมืองที่ลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้ไปร่วมงานด้วย นายทักษิณ ชินวัตรได้ขึ้นกล่าวอวยพรแก่คู่บ่าวสาว เป็นภาษาอังกฤษ มีเนื้อหาระบุว่าพวกเราทั้งหมดต่างจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รักประเทศไทย รักครอบครัว คืนนี้รู้สึกยินดีมาก ขอบคุณทุกท่านที่มาแสดงความยินดีให้ลูกสาวและลูกเขย ที่จะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวด้วยกัน พวกเรายังคงผูกพันกับคนไทยทั้งประเทศ และขอให้ร่วมดื่มฉลองด้วยกัน นายทักษิณยังกล่าวอีกว่า เดิมลูกสาวจะจัดงานวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม แต่โรงแรมไม่ว่าง จึงจัดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ต่อมา ต่อมามีการกำหนดวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม ซึ่งหากจัดหลังจากเลือกตั้ง ตนเกรงว่าห้องจะไม่พอ เพราะเราชนะแน่นอน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังนายทักษิณกล่าวประโยคดังกล่าวจบ มีเสียงปรบมือและโห่ร้องกึกก้อง โดยนายทักษิณยังกล่าวต่อไปว่า ประเทศขณะนี้ขาดโอกาส ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะแสดงสิทธิเสรีภาพ โดยการออกไปเลือกตั้ง ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาในงานวันนี้ ขอให้กลับไปใช้สิทธิ์ วันนี้มีความสุขมากที่ลูกสาวคนเล็ก ซึ่งใกล้ชิดที่สุดแต่งงาน ลูกสามคนผมรักเท่ากัน แต่คนนี้ใกล้ชิดที่สุด พอโตมาในช่วงที่ตนเริ่มตั้งตัวได้แล้ว จึงมีเวลาให้ลูก วันนี้มีความสุขมากที่เห็นเขามีความสุข ดีใจที่ท่านทั้งหลายมาให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม ดอท คอม จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า